สมัยอดีตตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่ แต่เมื่อถึงยุคสมัยของฟุตบอลที่เปลี่ยนไป การเล่นที่เน้นในเรื่องแท็กติกมากขึ้นทำให้ทุกๆตำแหน่งในสนามนั้นได้รับการโฟกัสมากยิ่งขึ้น มิดฟิลด์ตัวรับหรือมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งเป็นผู้กำหนดจังหวะของเกมควบคุมการต่อสู้ในแดนกลาง และพยายามสร้างความได้เปรียบในแดนกลางเพื่อเป็นฝ่ายคุมเกม ปัจจุบันในเวทีฟุตบอลยุโรปมีผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่โด่งดังมากมายและถูกแสงสปอตไลท์ส่องมากขึ้นเรื่อยๆมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในยุคนี้ เราจะพาไปดูกันนะครับ เดแคลนไรซ์อาร์เซนอลข้อเท็จจริงที่ว่าชัวเมนี่และเดแคลนไรซ์มีค่าตัวที่สูงมหาศาลเทียบเท่ากับพวกกองหน้าชื่อดังนั้นเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับมีความสำคัญกับฟุตบอลในยุคปัจจุบันอย่างไร หลังจากสร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสุดท้ายเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลค่าตัวที่สูงถึง 116 ล้านยูโรทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นสถิติสโมสร ความสามารถในการอ่านเกมของเขาในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นถือว่าเป็นระดับท็อปไม่ใช่แค่เรื่องเกมรับเท่านั้นนะครับเขายังสามารถเติมเกมรุกช่วยทัพขุนค้อนได้อีกด้วย ตอนนี้ไรซ์ได้เข้ามาเป็นกำลังสำคัญให้กับอาร์เซนอลแล้วถึงเวลาที่เขาจะยกระดับไปอีกขั้นในการพัฒนาศักยภาพไปอยู่ในทีมลุ้นแชมป์และฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เจ้าตัวนั้นจะต้องเจอหลังจากนี้ต้องมารอดูกันว่าจะกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้ต่อจากเดิมหรือไม่โอเรเลียง ชูอาเมนี่เรอัลมาดริดโอเรเลียง ชูอาเมนี่ย้ายมาจากอาร์สโมนาโกสู่เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 หลังจากนั้นเขาก็กลายมาเป็นตัวหลักให้กับราชาชุดขาว เขาได้ตอบแทนค่าตัวที่ทีมนั้นได้ใช้จ่ายไปอย่างคุ้มค่า ชูอาเมนี่ยืนคุมแดนกลางได้อย่างโดดเด่นทั้งที่อายุเพียงแค่ 23 ปี ครองบอลเยี่ยม ตัดบอลเก่ง และที่สำคัญคือแข็งแกร่ง 80 ล้านยูโรที่เรอัลมาดริดเสียไปมีทั้งความกดดันในเรื่องค่าตัวและการเข้ามาทดแทนที่ของคาเซมิโร่ซึ่งเป็นดั่งกระดูกสันหลังให้กับทีมมาอย่างยาวนานถือว่าเป็นงานที่หนักไม่น้อยนะครับแต่ชูอาเมนี่ก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง ปัจจุบันเรอัลมาดริดได้กองกลางตัวรับคนใหม่แบบไม่ต้องสนใจคนเก่าแล้วด้วยซ้ำ